พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าว่าคงเยาใส่ข้าวพี่เจ้าจะให้พร อาจารย์นิมนต์นี้คุณพี่ไม่ถึงบางอ่อน สี่คนสี่คนกัน ขอลางามงอนนะ ด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ เอาสายเปย์สายใจ เฮ้ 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 ข่อยก็ยังบ่ได้ขึ้นไป นี่ก็ดึกแล้วคนดี ยังหนุนตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้ โอ้ บางอ่อนที่สุดอาวรณ์ พวกก็นอนไม่สบาย เซ่อ เซ่อ พี่จะเอาสายใยใจมาซักเปลให้กล่อมขวัญใจให้เจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองขวัญอ่อนให้เจ้านอนฝันดี นอนเสียเถิดน้องนอน นอนเสียเถิดนางรำนอน
นอนจังไหนเพิ่นสิไปทอดกฐินน่ะ
นอนเสียเถิดน้องนอน น้องอย่าอ้อนอย่ากวน พี่ไม่มีเปลยวน พี่จะมาแกว่งไกว ตัวก็โต ขาก็โต จมูกก็โต แขนก็โต นมก็โต พี่คนเท่ากัน โอ้ ทั้งวันในพี่ก็ไม่ใหญ่ อะไร ขอเป็นขวัญใจเจ้าอย่าได้ลา เอา เฮ้ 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 นอนเสียเถิดน้องนอน นอนเสียเถิดน้องนอน นอนละนอน นอนละนอน นอนเสียเถิดน้องนอน น้องอย่าอ้อนอย่ากวน พี่ไม่มีเปลยวน พี่จะมาแกว่งไกว ตัวก็โตเท่ากัน โอ้ ทั้งวันในพี่ก็ ไปใหญ่สีกาสีกาอย่าด่วนอะไรขอเพียงขวัญใจเจ้าอย่าได้อาวรณ์ เอาขอเสียงคนมีผัวมาเต้นได้แล้ว พี่จะเอาสายใยใจมาซักเลยให้ความหัวใจเจ้านอน สวดมนต์อ้อนวอนคุ้มครองอวยพรให้เจ้านอนฝันดี
บอกแล้วพอแล้วบอกแล้วพอแล้วจ้า เราคนเล่นหัวมาเดินสีได้ไหมกันแล้วกันค่ะ น้องเมื่อพี่กอดน้องพี่กอดมาคืนนั้น ลงคอ ตาม
คอแห้งอีกแล้ว
ด้วยกัน พี่ร้องว่าพี่จะมาทางข้า คุยกันอยู่สองคนเขาก็ลงพี่ก็มี แก้ตัว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ ถึงมานั่ง <laughs> เนี่ย เอาน้ำมันนี้ขึ้นรถให้สัก5-6 ขวดหน่อยนะ
เอาเลยครับ
นี่น้ำมันนี้เนี่ย เอาขึ้นรถแห่น่ะ ขึ้นรถแห่เลยนะ
หัวนมพี่ก็ได้บา แก้มเอียพี่ก็ได้จับ เอวก็ช้าเข้าไปกอดแทบตายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆดูใจอายก็ไม่ใหญ่
เอามาก่อนก็ได้ เอามาก่อน
อยากจับใจให้มันเป็นจริง มันต้องเก่งหล ต้มโลดอายขันบ่ต้องจากต้มให้มันพอจะที่สมใจเจ้า ขันบ่เมียมาขอมามันเด้ตั้งทางมันไอ้แล้วว่าขอแล้ว ผู้มี แรงรอ ได้สู่ขอ สาวแหล่ติคุณแม่ เดี๋ยวสิจัดให้ค่ะ เดี๋ยวได้แหล่แท้ๆล่ะคุณแม่ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตาคมผมยาว ผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเพรียวอารมณ์ทอง ใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูยังไงเขาก็มีราศี25พอดี อายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาจะกล้องได้เอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันว่าเขารีบไม่ว่าไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขาขี่งานอยู่ที่กท
ซอยข่อย เสือเสือ
ว่าเร็วจ่อมาขอตั้งหลายเรื่อง
เนี่ย
ว่าเร็วจ่อมาขอตั้งหลายเรื่องก็พ่อแม่กูเสือกะวะ
ลงรถมาได้แล้ว ลงมาได้แล้ว ลงมาได้แล้ว ขอได้เลยใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
ความรักในวิญญาณทุกใจเด้ความมาเบิ่งข่าวย้อนผู้บ่าวมาได้ ไอ้คนนั้นมีบ่
เสียสละใช่ไหมเสียสละใช่ไหม
สามีวงมีน้องนี้ยังเฝ้า ว่าจะคอยอยู่บนอาว่าจะบ่ได้แค่นี้คือเป็นหนุ่มสาวทางใจยกหัวใจไว้ในข้างนอกยกที่ต้องมาไว้หอยว่าละว่าใจมอยแม่แค่นี้ห่วงลบตอนด้วยใจ อยู่ไหนน้อง ลำบงน้ำป่าสบายข้ามภูเขาละพางบ่แก้มก็ได้คืนมาไม่นอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้อยู่นอนอายยอ สายลมบนผู้ดังกาสายลมบนผู้ดังกากับผู้เข้าตาไงเนาดำเสียง
ลูกจะหลุดมือ เดี๋ยวลูกหลุดมือนะเนี่ย
น้องมารอพี่ชายคนเก่าฮักสองเรายามเพมาให้เพิ่งกระทำที่เมือง ที่เมือง